ตัวเองขานี่กล่องสมบัติอะไรคะเขาบอกว่าเป็น jelly tint oil ตัวเองขาก็ตื่นเต้น
อ่ะลองเปิดดูดิ
หนึ่งสองสามตะเดงอุ้ยตัวเองข้างล่างก็เปิดได้ตัวเองสุดยอดเลยนี่คือยังไงตั้งแต่สีที่หนึ่งถึงสีที่สิบหรอแล้วข้างล่างนี่เป็นอะไรตัวเองนี่ก็เป็นลิป
อุ้ยทำไมสีเยอะจังอ่ะ
ตัวเองสีเยอะมากนะอ๋อเขาแบ่งเป็นเฉดอันนี้คือเป็น red
เออ
อันนี้เป็น pink ส่วนอันถัดไป อันนี้เป็น orange
อ๋อ
อ๋อเขาแบ่งแบบนี้เลยแล้วอันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็น brown เป็นพู่กันแต่ปกติมันจะเป็นหัวแบบกำมะหยี่เลยเว้ยรู้สึกเบอร์สิบสวยมากว้าว
เออเขาชอบสีโทนนี้
นี่คือโทนสีแดงไง red ศูนย์หนึ่งค่ะเฮ้ยแล้วเขาชอบที่เป็นพู่กันแบบเนี้ยเฮ้ยแดงดูดิ
เออว่ะ
คือพอเป็นพู่กันแบบเนี้ยมันทาง่าย เห็นป่ะ มันวาดตามปากได้เลยคือหัวแบบเนี้ยมันเหมือนการระบายสีอะตัวเอง
เอ้ยสวยสวย
สวยเลยตัวเองสวยมากและโทนสีชมพูเป็นโทนที่เขาชอบมากที่สุดในโลกใบนี้ค่ะ
เออนี่สวยว่ะ ไม่จริงเขาอะเป็นคนชอบโทนสีชมพู
จริงเหรอตัวเองเขาลองไหนดีเอาจริงนะเขาขอเช็ดแล้วก็ลองอีกทีได้ปะเออว่ะเขาไม่เคยมีสีนี้
ไม่เคยไม่เคย
ว้าย
เออ
สวยเลยเหรอ
สวยสวยสวย
เฮ้ยสวย
เออเนี่ยเขาชอบโทนอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นต่อไปนี้เขาจะทาแค่สีโทนสีชมพูโอเคไหม
มีตั้งกี่อันก็ทาให้ครบดิ
เอาก็ตัวเองชอบสีชมพูอ่ะ
ไม่เป็นไรทาได้
ตัวเองค่ะ
คือเขาชอบเนื้อเนื้อของตัวที่ตัวเองทา
ตัวเองเบบี้แกมตัวเนี้ยเป็น jelly tint oil ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนื้อมันดีหมด
เนี่ย เขารู้สึกว่าเนื้อมันดูมันดูนวลมันดูนุ่มอ่ะ
เขาอยากลองส้มศูนย์สามแป๊บนึงนะ
ลองดู
เพราะแบบมันจะส้มแบบส้ม
อ๋อมันจะส้มออกแบบน้ำตาลนิดนึง
แต่เรามี brown ข้างล่างอีกนะเออมันเป็นส้มแบบส้มสวยอะส้มดีอะและอันนี้ค่ะโทนสีน้ำตาล
เออ
brown ศูนย์สี่ ปิงเขาว่าอันนี้ต้องแต่งแบบเป็น nude nude อะเป็นสายฝอแน่
เออ
อุ้ยน้ำตาลเลย
เออสวย
ต่อไปนี้นะคะตัวเองเอากล่องนี้ขึ้นรถให้เขาด้วย
เอาอันนี้ขึ้นด้วย
ตัวเองเขาอยากใช้หมดทุกสีแบบเขาเลือกไม่ได้แต่บางวันเราไม่รู้จะใช้สีอะไรแต่งหน้าโทนไหนเราไม่รู้ตัวเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องยกกล่องค่ะ